311นะเลขโบราณนะ เป็นเลขที่ไม่ได้ออกนานแล้วนะ311 โบราณมากเลยอะ
<laughs> เออ
ตั้งแต่ประมาณ10 ปีที่แล้วหรือเปล่า
ผมยังอยากให้แผลนี้มาเลยแผลเบิ้ลแผลเบิ้ล
อย่ามาเนอะอย่ามาเนอะ
แผลเบิ้ลเบิ้ลเนี่ย
แต่มา FC เราก็น่าจะถูกนะ
ถูกแน่นอน
311 411เป็นเลขที่โบราณมากโบราณโบราณเลยล่ะ
อืม
เป็นเลขที่เขาเรียกว่าตัดช่วงนิดหน่อยตัดช่วง set zero หรือเปล่าอยู่ประมาณ
งั้นก็อาจ จะเชียร์แบบ ของโบราณอ่ะของเก่าของเก่า
เลขเก่าของเก่า
เลขโบราณดีกว่า
ไม่รู้ว่าถ้าชอบก็จัดไปลองดูนะเป็นเลขซื้อง่ายนะ
<laughs> อืม ขายคล่อง
411 311เลขโบราณมากโบราณโบราณแล้วก็
<laughs> เออโบราณนะ
มันหายไปนานด้วย
หายไปนานเพื่อมันจะ
10 ปีแล้ว
กี่ปีมันจะโผล่มา
ส่วนมากเขาจะเปลี่ยนเป็นไปตัวอื่นนะเป็น511 811นะแต่ไอ้ 411 311หายนานแล้วนานโขแล้ว
ครับ อืม
เป็น10 ปีแล้ว คนรอดตายเพราะหวยก็มีไหม
มี
มีทุกสิ่งทุกอย่าง
คนรวยเพราะ ตัวเลขมีไหมมี
ก็มีแต่มันอยู่กับเรียกว่าบุญเก่ากรรมเดิมด้วยนะ
เออคน ใช่
บางครั้งบางคนน่ะวางโป๊ะก็โป๊ะเลยนะ
ครับ
บางคนวางก็ผิด
อืมนะครับ
โอ้ติดไม่ทันเลย วันนี้ปิดเนาะ
วันนี้เปิดอยู่ถึงเที่ยง
โอ้ไม่ทันแล้วล่ะเดี๋ยวก็เก็บ
เอาพรุ่งนี้ก็ได้
แต่ผมมุมมองผมจะมีอยู่จุดที่ว่าที่เขียนถ้าจะถามว่าชอบเบิ้ลจะมีอยู่11กับ77 88มีแค่3ตัวนี้ละ ถ้า มันต้องเดา ปีงบประมาณว่าเขาจะไปทางไหนอ่ะมันเดาตรงนี้แหละมันเดายากผมเดามาหลายปีแล้วนะ ถ้าเข้าปีงบประมาณปั๊บผมจะทำการบ้านหนักเขาจะเปลี่ยนโซนหรือเปล่าแต่ทุกครั้งเขาก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนโซนอ่ะเปลี่ยนโซนทุกครั้ง
ใช่ ใช่ ถึงว่าอยากจะหยั่งเชิงดูเฉยๆที่ไป
คืออยากอย่างเชิงแล้วหรือเราจะดู
ใช่
เผื่อเราเจออะไรสักอย่างมันจะช่วยได้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึง
ถูก
คือเราก็อยากคุยให้ฟังไปนิดๆหน่อยๆโม้มันๆไปงั้นล่ะนะ
นี่ อ่า
คิดตลอดคิดตลอด แต่ในใจผมก็อยากได้ตัวเดียวเหมือนกันนะ
เคยหยุดคิดอยู่งวดหนึ่งตอนนั้นรัฐบาลเขาหยุด
ไม่ เขาหยุดเราก็หยุดคิด
นั่นแหละได้พักอยู่ <laughs> งวดหนึ่ง
ทีนี้ถามว่าผมอยากได้ตัวเดียวไหม3 ตัวไหมอยากได้
ครับ ได้
นี่แหละผมก็พยายามหาของผมนี่แหละ แต่ถ้าผมรู้ผมก็คงจะ
บอก
มีมุกบอกอยู่
มีมุกบอกอยู่เพราะว่า
นะบอกคือต้องบอกอยู่แล้วล่ะ
ช่วงนี้ก็ถือว่าวิกฤตเนาะ
ไม่ขาดหายหรอก
มีโอกาสได้ช่วยอืม
ให้ทุกคนนะ
มี1169ไหม
เข้าเพราะว่าถ้า หวยลักษณะนี้นะดูคร่าวๆก่อนผมจับประเด็นไปนิดหนึ่ง
อืม
มันก็น่าจะไป แต่ผมดูแบบเข้าๆอ่ะตามสังเกตดูอ่ะ
อ่า
คือหนึ่งมันจะเป็น9010แล้วมาตบ9อีกอ่ะ
ครับ
9น่าจะเป็นหลักแสนได้พอได้อยู่เบื้องต้นเดาไปขนาดนี้ก่อน
อ่า หลักหมื่นล่ะ
หลักหมื่นยัง
<laughs> หลักพันล่ะ
ว่ามันจะเอา6ตัวเลยเหรอ
<laughs> ฮะลุงสัญญากับลงภาคใต้นะ
ไม่ ก็คิดไว้มั่งอยู่แต่ว่ายังไม่กล้าพูด
<laughs> เออ
ถ้า6ตัวมันจะเป็นไปได้หรือเปล่า
ต้องให้สำหรับแฟนคลับภาคเหนือกับภาคใต้
เราจะได้ขนาดนั้นเหรอผมนั่งคิดอยู่
เผื่อฟ้าสั่งเทวดาให้มองเห็นปิ้งปิ้งปิ้ง
แต่ผมก็คิดไปแล้วล่ะ
อืม
ตัวหน้าชุดหน้าผมก็คิดไปบ้างแล้วล่ะ ว่ามันจะใช่หรือเปล่า เลขดังเขาเลขตัวดังๆเขาจะไปอยู่3ตัวหน้า
ไล่ไปกองอยู่ข้างหน้าไหม
สมมติจะไปอย่างนี้
เออ
เลขที่มันเขาพากันซื้อหนักนะมันจะไปกองอยู่ข้างหน้า3ตัวหน้า
อ่า อ่า
แล้วว่าที่มันดังงวดนี้ถือ
เอาเลขที่เขาไม่มอง
59ถือว่าดังมากไงแต่พอดี9ไปอยู่หลักแสนแล้วก็
<laughs> ครับ อ่า
5แยกเอาอะไรไปแทรกตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณนั้นแล้วมั้ง
อ่า
คิดว่านะ มันสมมติเลขดังมันจะเป็นอย่างนั้นละ มันจะดังมากเพราะปีที่แล้วออกเลขล่าง59แล้วก็ดึงไปอยู่ข้างหน้า
ครับ
9อยู่หลักแสนแล้ว5อยู่หลักพัน
ครับ
เอาอะไรไปแทรกตัวหนึ่งก็เพราะมันบางครั้งการมองมันยากเราก็ไม่มองอ่ะ
ถ้ามัน ปล่อยไปเลย
เราปล่อยให้ออกไปเลย
ปล่อยให้ออกไปเลย
ออกตัวที่เราเขียนก็ให้มันออกไปเลย
โอ้อีก15 วันเราก็มาลุยกันต่อ
<laughs> สีอีก หวยออกแล้วเราก็มาคิดต่อ
ถูกแค่นั้นเอง
อยู่ประมาณนี้
<laughs>
พอฝันเอาสวิงก็ได้นี่แหละครั้งสุดท้ายอันนี้มันเป็นหลักแสนที่ว่าเป็น010
ครับ
ครั้งสุดท้ายที่เขาทำที่ผมจำได้020หรือเปล่า แล้วเขาตบ0อีกนะ
อืม
คือ0มาหลักแสนแล้วก็ยัง มา เลขบนอีกเลขบนที่ออกงวดนั้นเป็น ซึ่งผมไม่เชื่อและผมคิดได้ด้วย ว่าจะเลขจะออกตัวเก่า704อ่ะก็ออกเต็มๆเลยนะงวดนั้น โอ้โหตั้งแต่ผมเริ่มคำนวณหัดคำนวณใหม่ๆ3ตัวเหมือนกระปอกกล้วยเลยอ่ะ
อืม ครับ
เป็นจุดเดียวกันเนี่ยที่ผมหาเมื่อกี่ปีที่แล้วจำไม่ได้ แล้วเลขออก704ที่ผมไม่เชื่อว่ามันจะออก หวยอะไรจะมาออก704เนาะ เลขตัวเก่าด้วยมาออกนี่ลักษณะเขาเรียกว่าเลขตัวเก่า ทีนี้เราไปย้อนหลังสไตล์ก็
ศูนย์เหรอลูก
ถ้าเลขตัวเก่าจะมา นี่มันเป็นแก้โจทย์กันวุ่นตรงนี้ละ ระหว่าง อันนี้4งวดเนาะ ระหว่างจาก5งวดหลังไปประมาณสัก5งวดอ่ะ คือ ประมาณสัก1 2 3 4แล้ว1 2 3 4 5ประมาณจากนี้ย้อนหลังไป9งวดแล้วถ้าว่าเลขตัวเก่ามาเราจะอ่านไปยังไง แบบนี้นะ มันมีผลอยู่นะจุดนี้ ศูนย์คือขายของเก่า ที่อยากโม้ให้ฟังเท่าที่รู้นะแต่ว่าตัวเลขยังไม่รู้เท่าไหร่
อืม
แต่ก็พอได้อยู่แต่ว่า มันได้ตัวเดียวเนาะ มันจะถูกได้หรือถ้าเรารู้เลขตัวเดียวอ่ะ อันนี้นะที่พอ
เดี๋ยวถึงเวลาฟ้าก็สั่งเองอะลุง
แต่ว่าถึงเวลาผมว่าน่าจะรู้นะ
เออ
น่าจะรู้อยู่คิดว่าประมาณนี้นะคิดว่าถึงเวลาน่าจะรู้
เอาละ
ผมยังมองไม่ออก มองมา 2-3 วันแล้วนี่ยังพยายามมองว่า แต่มองออกหลักหน่วยก็พอมองออกแล้วล่ะ
ครับ
เหลือหลักสิบ
สำคัญที่หลักสิบนี่แหละ
หลักหน่วยผมต้องค่อนข้างไงว่าโอเคแล้วล่ะ ตัวเดียวโดดๆอะหลักหน่วยบนอย่างเดียวด้วยนะไม่เกี่ยวกับล่าง
ครับ ดูเอา
นะ
อืม
รู้แล้วล่ะอยู่ประมาณหนึ่ง
ครับ
ซึ่งอยู่ในอาจารย์แม่แปลปกผมก็วางให้เห็นเด่นชัดแล้วล่ะ นอกนั้นก็ไปจัดการเอาจะรูดก็รูดไป
ใช่ อืม
อยู่ประมาณนี้นะ ใครไม่ชอบก็ผ่านไปเอาเลขดังทางอื่นก็ได้ไม่เป็นไร วันนี้ผมไม่อยากให้ดูบันได
ตัวเดิมนั่นแหละลุงเอ้ย
ตัวเดิมนะเลขไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะ
ตัวเดิมๆเนี่ยอาจารย์แม่ลุงก็ได้
คือรักเดียวใจเดียวคืออย่าไปเปลี่ยนใจนะเปลี่ยนใจเสียเงิน
เออ โชว์ เออโชว์แล้วโชว์อีกอยู่นะ
นะครับเปลี่ยนใจแล้วเสียเงินรักเดียวใจเดียวเสียเงินน้อย
งวด
แต่ถูก
นี้น้อยเลยนะ
น้อยด้วยนะไม่เยอะ
เออ
ทางหนังจีนนะปกติเราอะไปทาง
ไปหา มีคนเอาไปใช้แล้วคัมภีร์
ก็มีคนเอาไปยืมใช้เราเลิกใช้เปลี่ยนไปสไตล์ใหม่ดีกว่า
หนังเขาเล่นหนังจีนแล้วเราขี้เกียจเล่น
<laughs> ไม่ใช้แล้วหนังสไตล์หนังจีนไม่ใช้
เราจะมาเล่นหนังโบราณเล่นพวกอีสานเถิดเทิงอย่างเงี้ย
ไปเล่นสไตล์พจมานสว่างวงหรือเปล่า
เออประมาณเนี้ยลุงต้องหาแล้วล่ะ
<laughs> เบอร์โทรอะไรคะอ๋ออย่าง
อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวจ้ะ บางคนยังไม่มีเบอร์โทรเนาะ ช่วงนี้ไลฟ์สดอย่าเพิ่งโทรนะ
อืมได้ไปแล้วอย่าเพิ่งโทรเด้อ
เอา
อืมเอาเบอร์โทรไป
ไปแล้วไปออกตรงนี้เราวุ่นเลยนะนี่ <laughs> หน้าสนเบอร์โทรเลขท้ายก็สวย
อืม 084-831
ตัวหน้าชุดหน้าก็สวยนะถือว่าสวยหมดนะในเบอร์โทรสวยหมด
7261
ถือว่าสวยนะนี่ไม่รู้จริงๆนะครับ
อืม
นะเพราะว่ายังไม่รู้จริงๆนะครับ
อ่า
คือถ้าคนจำสไตล์ผมได้คือถ้าผมรู้ผมจะบอกแล้ว ผมจะพูดจะเปล่าๆไปแล้วนะอันนี้ผมไม่รู้จริงอ่ะ
ครับ ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
จ้ะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมนะครับถ้าออกก็ออกตามที่ผมเขียนนั่นละ
ตัวเดิมนั่นแหละลุงเอ้ย
ตัวเดิมนะเลขไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะ
ตัวเดิมๆเนี่ยอาจารย์แม่ลุงก็ได้
คือรักเดียวใจเดียวคืออย่าไปเปลี่ยนใจนะเปลี่ยนใจเสียเงิน
เออ เออโชว์แล้วโชว์อีกอยู่นะ
นะครับเปลี่ยนใจแล้วเสียเงินรักเดียวใจเดียวเสียเงินน้อย
งวด
แต่ถูก
นี้น้อยเลยนะ
น้อยด้วยนะไม่เยอะ
เออ
ทางหนังจีนนะปกติเราอะไปทาง
มีคนเอาไปใช้แล้วคัมภีร์
ก็มีคนเอาไปยืมใช้เราเลิกใช้เปลี่ยนไปสไตล์ใหม่ดีกว่า
หนังเขาเล่นหนังจีนแล้วเราขี้เกียจเล่น
<laughs> ไม่ใช้แล้วหนังสไตล์หนังจีนไม่ใช้
เราจะมาเล่นหนังโบราณเล่นพวกอีสานเถิดเทิงอย่างเงี้ย
ไปเล่นสไตล์พจมานสว่างวงหรือเปล่า
เออประมาณเนี้ยลุงต้องหาแล้วล่ะ
เบอร์โทรอะไรคะอ๋ออย่าง
อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวจ้ะ บางคนยังไม่มีเบอร์โทรเนาะ ช่วงนี้ไลฟ์สดอย่าเพิ่งโทรเนอะ
ได้ไปแล้วอย่าเพิ่งโทรเด้อ
เอา
เอาเบอร์โทรไป
ไปแล้วไปออกตรงนี้เราวุ่นเลยนะนี่
หืม
หน้าสนก็เบอร์โทรเลขท้ายก็สวย ตัวหน้าชุดหน้าก็สวยนะถือว่าสวยหมดนะในเบอร์โทรสวยหมด
084-831-7261
ถือว่าสวยนะนี่